มหัศรจันแห่งรกักสร้างสรรพพลังอันยิ่งใหญ่นะคะเราเคยได้ฟังเพลงนี้กันพอสมควรนะคะด้วยความมหัศรจันในเรื่องราวความรักนะคะในที่นี้หมายถึงพลังของความรักแบบไร้เงื่อนไขคะ่ะคำว่ารักอย่างไรเงื่อนไขนะคะที่มอบให้กับตนเอง ที่เรามอบให้กับผู้อื่นนะคะเมื่อเรามอบให้กับตนเองได้อภัยให้กับตนเองเป็นเราก็จะมอบให้กับคนอื่นได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามอบให้กับคนอื่นได้อย่างไรเงื่อนไขแต่ลืมมอบให้กับตัวเองแล้วไซนะคะอันนี้คือสัญญาณอันตรายดังนั้นจงกลับมารักตัวเองให้มากๆเพราะนี่คือใบเบิกทางที่จะนำพาชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จ แบบที่มีพลังนุนหลังอย่างมหัศจรรย์ด้วยความรัก